When the sun is beaming, bright and lovely day, the world is singing. For all the clouds just roll away. When the moon is beaming, soft and mellow night.
แบบหนึ่งเป็นการนับศักราชแบบสากล ซึ่งการนับศักราชแบบสากลนั้นนะที่อยากให้นักเรียนเนี่ยได้รู้จักนะคะก็คือ ปี คำแรกก็คือคำว่าคศ คศก็มาจากคำว่าคริสตศักราชนะคริสตศักราชนั้นก็เริ่มนับจากปีที่พระเยซูเนี่ยประสูติเป็นคศ1ซึ่งในปีนี้เนี่ยนะคะนักเรียนจะเห็นได้ว่าเป็นปีที่ มีการใช้นะมีการนำมาใช้เนี่ยกันทั่วโลกนะคะปัจจุบันเนี่ยก็นิยมใช้กันมากซึ่งตอนนี้เนี่ยในปัจจุบันนี้เราก็อยู่ในปีคริสตศักราชที่เท่าไหร่คะ2008นะก็อีกไม่กี่วันเราก็จะกลายเป็น2009แล้วนะคะซึ่งเขาก็ถือว่า เป็นศักราชของผู้ที่นับถือศาสนาคริสต์นะคะก็เริ่มนับปีคศ1คือคริสตศักราชที่1เนี่ยเขาก็เชื่อว่าเป็นปีที่ประสูติของพระเยซู นะคะ เป็นคริสตศักราชที่1ก็ถือว่า เป็นวันขึ้นปีใหม่ก็คือวันที่1มกราคมแล้วก็ไปสิ้นปีในวันที่31ธันวาคมนะคะนี่ก็เป็นปีคริสตศักราชต่อไปอีกคำหนึ่งก็คือคำว่าฮศ ฮศนั้นก็มาจากคำว่าฮิจเราะห์ศักราชซึ่งฮิจเราะห์ศักราชนั้นนะคะก็เริ่มนับจากปีที่พระมูฮัมหมัดอพยพจากเมือง จากนครเมกกะไปยังเมืองเมดินาเป็นฮศ1นะเป็น ฮิจเราะห์ศักราชที่1นั่นเอง นักเรียนคะนครเมกกะมักกะนี่เมืองเดียวกันนะ เดี๋ยวบางคนบอกเอ๊ะทำไมมีคำว่า เมกกะนะบางทีก็เรียกเมกกะบางทีก็เรียกมักกะได้ทั้งนั้นนะคะ คำว่าฮิจเราะห์เนี่ยนะคะนักเรียนเป็นภาษาอาหรับ นะก็แปลว่า อพยพ นะคะแปลว่าอพยพนั้นก็จึงเห็นได้ว่าเป็นปีที่พระมูฮัมหมัดเนี่ยอพยพจากนครเมกะเนี่ยไปยังนครเมดินา นะคะนั้นฮิจเราะห์แปลว่าอพยพ ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นของศักราชของเขานะคะ นั้นถ้านักเรียนเนี่ยได้ศึกษาในเรื่องของศาสนาคริสต์นะเกี่ยวกับประวัติของพระเยซูก็จะทราบเรื่องราวต่างๆเหล่านี้เนี่ย ขอโทษนะคะขอโทษทีพระมูฮัมหมัดนะคะเรากำลังพูดถึงศาสนาฮิจเราะห์ศักราชเนี่ยเป็นของผู้ที่นับถือ ศาสนาอิสลามนะคะโทษทีเมื่อกี้ครูพูดผิดไปนิดหนึ่งนั่นฮิจเราะห์ศักราชเนี่ยเป็นการเริ่มนับปีที่พระมูฮัมหมัดนี่ก็ถือว่าเป็นศาสดาของศาสนาอิสลามนะคะก็ได้มีการอพยพไป นะซึ่งเขาก็มีความเชื่อว่าในตอนนี้เนี่ยก็มีผู้ที่จะปองร้ายเอาชีวิตของพระนบีมูฮัมหมัด พระมูฮัมหมัดบางตำราก็จะเรียกว่าพระนบีมูฮัมหมัดนะคะ อันนี้เราก็ได้รู้จักแล้วนะในเรื่องของคำว่า ศักราชนะแล้วก็ได้รู้จักในเรื่องของ ในเรื่องของการนับศักราชต่อไปนักเรียนมาดูตารางเป็นการเปรียบเทียบศักราช การเปรียบเทียบศักราชเนี่ยนะคะนักเรียนเราลองมาดูถ้าคำว่ามหาศักราชบวกด้วย2บวกด้วย621ก็จะเป็น พุทธศักราช ถ้าจุลศักราชบวกด้วย 1181 ก็จะเป็นพุทธศักราช ถ้ารอรัตนโกสินทร์ศกบวกด้วย 2324 ก็จะเป็นพุทธศักราช ถ้าคริสตศักราชจะบวกด้วย 543 จะเป็นพุทธศักราช นักเรียนลองไม่แน่ใจนักเรียนลองตอนนี้เนี่ยปีคริสตศักราช 2008 นักเรียนบวกไปด้วย 543 เป็นเท่าไหร่ลองบวก เป็นเท่าไหร่ ก็จะเป็นปีปัจจุบันของพุทธศักราชนะนักเรียนอยากจะเกิดไปเปิดตำราไปเจอคำว่าจุลศักราชเท่านั้นเท่านี้อยากจะรู้ว่าเป็นพุทธศักราชที่เท่าไหร่นักเรียนก็นำเอาตัวเลขที่ครูให้ตารางนี้เนี่ย ไปถ้าเป็นพุทธศักราชเราอยากจะทราบว่าเป็นมหาศักราชเราทำไงคะ ทำไม เอาไปลบก็คือเอาพุทธศักราชปัจจุบันแล้วไปลบด้วย621ก็จะไปเป็นมหาศักราชแต่ถ้าเราอยากจะทราบจุลศักราชเราก็นำเอาพุทธศักราชลบด้วย 1181 ไปลบก็จะกลายเป็นจุลศักราชแต่ถ้าเรามีพุทธศักราชเราอยากจะรู้รัตนโกสินทร์ศกเราก็จะใช้ 2324 ไปลบนะคะแต่ถ้าเรารู้พุทธศักราชอยากรู้เป็นคริสตศักราช นักเรียนก็นำเอา543ไปลบอ่ะไหนใครดีอะไหนนักเรียนลองอ่านนี้สิปีเกิดของนักเรียนตั้งแล้วก็ทำให้เป็นคริสตศักราชได้เท่าไหร่ อ่ะของพรเทพนี่ เกิดพุทธศักราช 2539 นำเอา543 ไป ลบเหลือ เท่าไหร่คะ ไหนเมื่อกี้อ่ะก็เกี่ยงกันได้อ๋อเธอ38ของพรเทพ39แล้วเธอจะเถียงกันได้ไงอ่ะใช่ป่ะถ้าใครเกิด2พุทธศักราช 2539 จะตรงกับคริสตศักราชที่ 1996 ถ้าเธอเกิดปี พุทธศักราช 2538 จะเป็นคริสตศักราชที่ 1995 มีใครต่างจากตรงนี้ไหม ไม่มีนะคะอันนี้เข้าใจไหมในเรื่องของตารางเข้าใจไหมคะเข้าใจแล้วต่อไปนักเรียนดูใบงาน นะครูมีใบงานให้นักเรียนเนี่ยลองทำดูนักเรียนลองดูใบงานที่